ยินดีต้อนรับสู่วาดมหานครทาโร่ นครที่เต็มไปด้วยเรื่องของมูเตลู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหานครรายเดือน มหานครที่มีแต่เรื่องของการพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงของรอบเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นแล้วคุณจะผ่านไปได้ไหม เรามาเริ่มในดวงการงานของคุณกันก่อนเลย การงานในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสในช่วงของ 4 สัปดาห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนต้องยอมรับนะคะ พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน 2 สัปดาห์แรกเป็นช่วงที่นาทีเงินนาทีทองของคุณเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะประกอบกิจการค้าทำธุรกิจลงทุน ศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการลงทุนเรื่องของงาน หรือเขาเรียกว่าพยายามปรับรูปแบบของงานใหม่จะไปในทิศทางที่ดีค่ะ เกณฑ์การลงทุนในเรื่องของการงานสนับสนุนดวงงานเป็นอย่างดี คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นคนที่มีอาชีพหลัก คุณก็จะเริ่มต้นทำอาชีพเสริม อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากลองทำ คุณจะได้ทำมัน และผลมันออกมาอย่างดีไม่น่าเชื่อ แหม ถือว่าคุณถูกอกถูกใจเลย ดังนั้นนะคะ คนวันพฤหัสบดี เกณฑ์ดวงงานของคุณถ้ามีเจ้านายให้งานใหม่คุณมา ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ จงรู้ไว้ว่าดวงเข้าข้าง คุณจะทำออกมาได้ดี แม้ว่าคุณจะไม่ได้จบศาสตร์นั้น ไม่ได้มีประสบการณ์ศาสตร์นั้น หรือไม่ได้เรียนมา แต่คุณจะทำมันออกมาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อคนวันพฤหัสที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้วาจา เรื่องของการเจรจาเป็นหลัก บอกได้เลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความคิด และใช้เขาเรียกว่าจิตวิทยาในการสื่อสารกับคนที่คุณต้องการติดต่อด้วย ถ้าคุณพูดดีเป็นสีแก่ปากค่ะ ดังนั้นใช้จิตวิทยาควบคู่ รู้เขารู้เราชนะแน่นอนในการเจรจาการประมูลงาน การติดต่อ การประสานงานโครงการ การไกล่เกลี่ย ทุกรูปแบบที่ใช้วาจาเป็นหลักชาววันพฤหัสในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือว่าดีมากๆ โดยเฉพาะ 2 สัปดาห์แรกก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของข่าวดีเรื่องของการงาน การเจรจา รวมถึงการลงทุนทำอะไรใหม่ๆ และเรียนรู้เสียเงินเพื่อความรู้อะไรใหม่ๆ ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนเนี่ยชาววันพฤหัสเนี่ย จะมีเรื่องของงานที่มันล้นเขาเรียกว่าล้นโต๊ะเลยช่วงสัปดาห์ที่3ต้องระมัดระวังนะคะไหนจะงานหลวงไหนจะงานลาดงานครอบครัวงานเพื่อนคือมันจะอีลุงตุงนางมากหน่อยนะคะแต่พอผ่านสัปดาห์ที่3ไปแล้วเข้าสู่สัปดาห์ที่4ดวงเกณฑ์การเดินทางจะมี เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเจรจาติดต่องานจากที่อยู่ในออฟฟิศอาจจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นแต่ว่าเชื่อเถอะการเดินทางการเคลื่อนย้ายการยกย้ายในช่วงสัปดาห์ที่4ของเดือนพฤศจิกายนชาววันพฤหัสเนี่ยนะคะถือว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะเกณฑ์เดินทางดีกว่าอยู่ออฟฟิศ ถ้าอยู่ออฟฟิศต้องหาเรื่องนะคะหาเรื่องหาราวในการเจรจาติดต่อลูกค้าดีที่สุดหรือบางคนนะคะสัปดาห์ที่4ของเดือนพฤศจิกายนคงไม่ได้ทำงานแล้วล่ะค่ะน่าจะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวไปสัมมนาออกนอกสถานที่หรือลาพักร้อนก็เป็นได้ค่ะต่อมาค่ะในรูปแบบของภาพรวมกว้างๆนะคะในดวงของการเงินกันบ้างอย่างที่บอกค่ะในเมื่อ2สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกาการงานดีการเงินมันก็ต้องมีผลมาด้วยนั่นหมายความว่า สิ่งอะไรที่คุณไม่เคยทำพอคุณทำมันแล้วมันทำมาออกมาได้ดีไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็นำมาซึ่งรายได้ที่ดีคุณจะมีการลงทุนเรื่องงานชัดๆเนี่ยนะคะหรือว่าเอาเงินเก็บมาลงทุนเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนและสัปดาห์ที่3แหมอาจจะได้เรื่องของผลสัมฤทธิ์บางสิ่งบางอย่างดีขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ด้านการเงินนะคะการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดิจิตอลการสกุลเงินการเล่นหุ้นการเทรดอะไรก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นชาววันพฤหัสในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอะไรที่เขาว่าเสี่ยงนะชอบ อะไรที่มันตื่นเต้นชักชอบแต่ว่า คนวันนี้จะไม่ยุ่งเรื่องของการพนันถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะถ้ายุ่งเรื่องของการพนันนี่บอกได้เลยนะคะเดือนนี้คือหมดตัวหมดจริงๆนะคะดังนั้นอย่าแตะเรื่องของ การพนันสีเทาอะไรก็ตามการเล่นอะไรออนไลน์ที่เป็นเรื่องของการเสียเงินแบบ พนันขันต่อแนะนำว่าชาววันพฤหัสทำไม่ขึ้นนะคะแต่ถ้าทำธุรกิจเสริมในเรื่องของวิชาชีพของตัวเองในการสานต่อในการเดินหน้าทำธุรกิจถือว่าดีค่ะการเงินไปในทิศทางที่ดีค่ะพอเข้าสัปดาห์ที่3นะคะการเงินของชาววันพฤหัสโอ้โหฟู่ฟ้าดูดีดูดีดูดีมากๆค่ะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่4นะคะของเดือนพฤศจิกายนชาววันพฤหัสจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมระมัดระวังการใช้บัตรเครดิตด้วยนะคะเพราะว่าคุณจะช้อปปิ้งเพลินเลยทีเดียวนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักของชาววันพฤหัสกันบ้างคนวันพฤหัสความรักของคุณนะคะ การรอคอยมันเจ็บปวดเนาะการรอคอยแม่งโคตรทรมานเลยยอมรับตรงนี้เลยค่ะว่าคนวันพฤหัสถ้าคุณมีความรักทางไกลมีความรักกับชาวต่างชาติหรือแฟนคุณอยู่คนละฟากฟ้าทะเลเลยนะคะฟากฟ้า เขาเรียกว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอ่ะไม่ใช่ประเทศเดียวกันต่างประเทศบอกได้เลยการรอคอยคือการทรมานแสนสาหัสค่ะแต่การรอคอยนี้จะมีเกณฑ์สิ้นสุดนะคะถ้าเขาห่างหายไปก็จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับมาถ้าคุณคิดถึงกันมากก็จะมีเกณฑ์การติดต่อหรือได้รับข่าวดีทางไกลในเรื่องของการพบเจอกันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์การสานต่อค่ะดังนั้นคนที่รอคอยที่พบเจอแฟนชาวต่างชาติต่างภาษา บอกได้เลยว่าคุณจะ happy ending ในช่วงของ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะปลายเดือนเขาอาจจะมาหาคุณหรือไม่ก็ให้ตั๋วคุณให้คุณไปหาเขาหรือไม่ก็จะมีการเขาเรียกว่าบอกวันเวลาในการมาเจอกัน แบบใกล้ชิดกันได้มาเจอกันสิ้นสุดการรอคอยเสียทีนะคะนั่นคือความรักทางไกลค่ะในรูปแบบของความรักทั่วๆไปนะคะก็จะมีเกณฑ์การรอเกิดขึ้นในดวงของคนวันพฤหัสเหมือนกันรอในที่นี้คือ รอว่าแฟนจะรักษาสัญญาไหมรอว่าแฟนจะทำตามที่นัดไหมแฟนสัญญาว่าจะไปเที่ยวแล้วแฟนจะทำตามนัดไหมแต่สุดท้ายจะจบด้วยความว่า happy ending ค่ะเขาจะรักษาสัญญาเขาจะให้ความเชื่อมั่นตรงนี้กลับคืนมาเขาจะพาคุณไปเที่ยวเขาจะมาหาคุณเขาจะลางานมาเขาจะลางานเพื่อคุณค่ะเพราะว่าคุณคือเป้าหมายในเดือนนี้ของเขานั่นเองถือว่าจบแบบ happy ending อยู่นะส่วนคนโสดนะคะเกณฑ์การรอมันเกิดขึ้นคนโสดยังคงไม่ได้พบเจอความรักถ้าคนโสดอยากมีความรักอาจจะต้องเข้าสู่เว็บหาคู่หรือ อาจจะมีใครทักมาทางออนไลน์นะคะ แต่ก็ต้องเช็คโปรไฟล์ดีๆนะคะก็ไม่ได้การันตีเพราะคนโสดดวงโสดยังค่อนข้างที่จะแบบตึงอยู่นะยังคงต้องโสดต่อไปแต่ถ้าคนโสดคนไหนนะคะหัวจิตหัวใจไม่พร้อมเขาเรียกว่ายังคาราคาซังในความรู้สึกที่ผิดหวังในรักครั้งเก่าคุณไม่เปิดใจแน่นอนอยู่แล้วต่อให้มีใครเข้ามาหรือว่าคุณเหงา คุณจะต้องแก้ปัญหาด้วยการปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองให้กลับมาเป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมรับในความสัมพันธ์ครั้งใหม่เสียก่อนนะคะยังไงดวงคุณก็คงปิดอยู่ ถึงเวลาที่ทุกคนอยากรู้นะคะโชคลาภจะเป็นยังไงคุณมีโชคลาภอยู่แล้วค่ะโชคลาภด้านการงานเนี่ยเด่นมากๆเลยดังนั้นถ้าอยากได้โชคลาภทางด้านการเงินการเสี่ยงโชคลองลุ้นเลขที่คุณชอบซื้อบ่อยๆค้างคาคาราคาซังไม่ออกมาเสียทีเลขนั้นอาจจะนำโชคลาภมาให้กับชาววันพฤหัสในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้ค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะของแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่า ให้เทวดาให้โชคกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนกับมหานครรายเดือนมหานครที่เต็มไปด้วยเรื่องมูเตลูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ